เราทำได้ ชีวีมีสุข
ถ้าคุณมีอาการนอนไม่หลับ ใจสั่น ขี้โกรธ หงุดหงิด ให้ทำดังนี้ หายใจเข้าช้าๆ หยุด 1 2 3 ค่อยๆหายใจออกช้าๆ หยุด 1 2 3 หายใจเข้าช้าๆ หยุด 1 2 3 ค่อยๆหายใจออกช้าๆ หยุด 1 2 3 ทำตอนนอน 6-10 รอบ โดยหายใจเข้าช้าๆ หยุด 1 2 3 ค่อยๆหายใจออกช้าๆ หยุด 1 2 3 และทำอีกครั้งในตอนเช้าก่อนลุกขึ้นจากที่นอน 6-10 รอบ เช่นเดิม หายใจเข้าช้าๆ หยุด 1 2 3 ค่อยๆหายใจออกช้าๆ หยุด 1 2 3 ทำอย่างนี้ในทุกวันก็จะนอนหลับสบายแล้วครับ